สวัสดีค่ะ เกตจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อหลายปีมาแล้ว ตอนนั้นโจอาศัยอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งแถวพระราม 5โดยคอนโดนี้สร้างอยู่บนพื้นที่ชุมชนเก่า อาจจะเป็นเพราะพลังงานวิญญาณที่นี่ค่อนข้างแรง เรื่องหลอนๆจึงเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย มีวันหนึ่งโจได้ขึ้นลิฟต์จะไปยังชั้น 5 ซึ่งเป็นห้องของโจ เขาได้ขึ้นลิฟต์มาคนเดียว แต่กลับได้ยินเสียงเด็กพูดอยู่ข้างหลัง บอกว่า ชั้นสี่ ชั้นสี่ โจก็คิดว่าเขาคงโดนผีหลอกแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้กลัวอะไร เพราะค่อนข้างชินกับเรื่องพวกนี้ พอออกจากลิฟต์ โจก็กลับเข้าห้องไปนอนทันที พร้อมกับสวดคาถา กันไม่ให้เด็กคนนั้นเข้าห้องได้ แต่วันต่อมาโจก็ได้ยินเสียงเด็กในลิฟต์บอกว่าชั้นสี่ ชั้นสี่ อีกเหมือนเดิม เขาเริ่มที่จะหงุดหงิด เลยไปถามรปภ.ว่า มีใครเคยเจอเรื่องแบบนี้บ้างไหม รปภ.หน้าซีดแล้วก็เล่าให้ฟังว่า เจอกันเยอะเลย โดยเฉพาะแม่บ้าน บางคนมีโดนกระตุกเสื้อด้วย ลาออกกันไปหลายคนแล้ว อยู่ไม่ได้เพราะว่าหลอน วันถัดมาด้วยความที่โจเป็นคนไม่กลัวเรื่องพวกนี้ พอเขาเข้าไปในลิฟต์ก็ได้ยินเสียงเด็กคนนั้นอีก คราวนี้โจก็เลยเลือกเปิดที่ชั้น 4 เลย เพราะอยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป แต่เรื่องมันไม่ได้จบลงแค่นั้น หลังจากที่เปิดลิฟต์แล้ว ชายเสื้อด้านหน้าของโจก็โดนกระตุกอย่างแรง ด้วยความสงสัยเขาก็เลยเดินออกไป แล้วก็ปากพล่อยพูดไปว่า น้องจะมาก็มาให้พี่เห็นเลย จะให้ช่วยอะไรก็บอก พอพูดจบก็ไม่มีอะไร โจก็คิดว่าคงเป็นวิญญาณเด็กขี้เล่น คงไม่มีอะไรมากหรอกมั้ง พอโจกำลังจะเดินหันหลังกลับ ภาพที่เขาเห็นก็คือ มีเด็กผู้ชายแต่งตัวน่ารักน่ารัก ยืนอยู่ตรงประตูห้องห้องหนึ่ง ถัดไปจากโจประมาณ2ก้าว เด็กคนนั้นยืนมองโจด้วยสายตาเป็นกังวลอยู่ประมาณ2วิแล้วก็หายไป ในใจตอนนั้นโจ้คิดว่าหรือว่ามีเด็กตายในห้องนั้น จึงรีบลงไปแจ้งรปภ.และนิติบุคคล รปภ.บอกว่าน่าจะเป็นลูกของคนงานก่อสร้างสมัยก่อน แต่โจ้ก็คิดว่าไม่น่าใช่ เพราะเขาอยู่มาหลายเดือน ก็เพิ่งเคยเห็นเด็กคนนี้ ในใจลึกๆ โจ้กลัวว่าจะมีอะไรไม่ดี จึงพยายามกล่อมนิติบุคคลอยู่นานมาก ทางนิติบุคคลเลยแจ้งไปทางเจ้าของห้อง ทำทีว่าต้องขอเข้าไปซ่อมไฟด่วน เจ้าของห้องจึงรีบกลับมาด้วยอาการปกติ และเขาก็ดูเป็นคนดีคนหนึ่ง โจที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็ตีเนียนว่าเป็นพนักงานของนิติบุคคล แล้วโจก็แอบคุยกับนิติบุคคลว่า ผมว่าไม่น่าใช่เรื่องที่มีเด็กตายแล้วล่ะ แล้วเจ้าของห้องก็พูดขึ้นมาอีกว่า ขอโทษค่ะ พี่ไม่ได้อยู่ห้องเลย ไปอยู่บ้านเพื่อนมาเป็นเดือน โจรวบรวมความกล้า แล้วก็ถามเขาไปว่า ทำไมไม่อยู่ห้องล่ะครับ เกี่ยวกับเรื่องเด็กผู้ชายไหม พอได้ยินคำถามจากโจ ผู้หญิงคนนั้นก็ร้องไห้ออกมา แล้วเจ้าของห้องก็ได้เล่าให้ฟังว่า เธอย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ ทิ้งลูกชายไว้ให้แม่เลี้ยงที่บ้าน นานๆทีลูกจะมาหาบ้าง แต่ครั้งล่าสุดลูกกลับไปแล้วป่วย เธอก็นึกว่าไม่เป็นอะไรมาก กะว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์คอยกลับบ้านไปหา แต่ไม่ทัน ลูกเธอป่วยตายเสียก่อน เธอยังทำใจไม่ได้ เลยต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นก่อน และก่อนตาย ลูกก็เอาแต่เพ้อว่าจะมาหาแม่ที่ชั้นสี่ พอผู้หญิงคนนั้นเล่าถึงตรงนี้ โจถึงกับขนลุกคิดในใจว่า นี่คงเป็นความปรารถนาเล็กๆของเด็กก่อนตาย โจเลยเล่าทุกอย่างที่เจออย่างละเอียดให้ฟังอีกที สรุปว่าเสื้อผ้าที่โจเห็นเด็กคนนั้นใส่นั้นเป็นชุดเดียวกับชุดที่เด็กคนนั้นใส่ในวันอาบศพ ผู้หญิงคนนั้นเลยชวนโจ้เปิดเข้าไปดูในห้อง พอเปิดเข้าไปดู สิ่งที่เห็นก็คือประตูระเบียงมันถูกแง้มไว้ ทำให้แมวหรือนกนั้นเข้ามาทำที่ใส่อัฐิเด็กคนนั้นล้มลง ผงกระดูกหล่นลงเต็มพื้น โจ้ก็เลยช่วยกันเก็บ หลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็ย้ายกลับมาอยู่คอนโดเหมือนเดิม ตั้งแต่นั้นมา โจ้รวมถึงคนอื่นๆ ก็ไม่เจอเสียงเด็กขอไปชั้นสี่อีกเลย ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ